สวัสดีจ้า วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน เออสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนเด้อวันนี้ แดดร้อนพี่น้องเอ้ยเต็มที่แล้วยายดวนหาอยู่หากินวันนี้ก็ มาตลาดคือเก่าแล้วจ้าวันนี้ขายของคือเก่าแล้ว เก็บผักเก็บไอ้มาขายตลาดขายตลาดเด้อพี่น้อง วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน ผ่านพี่น้องเขาตลาด ขายของเหมือนเดิมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับยายดวนหาอยู่หากินนะจ้าเดี๋ยวฝากไปดูเลย โอ้ย โอ้ย ไปก็ไปปะยายเตียเนาะ ว่าแต่ยายเตี้ย
เออ
ตกใจฮะว่า
ตกใจเนี่ย
เออยายเตียตกใจ เด้อมาซื้อผลไม้กันเด้อมะม่วงทั้งฝรั่งนี่วันนี้ ขายขายขาย มาตลาด เด้อผักเด้อ ผักคันจอง เอาแตะดอกวันมันตะวันนี่ มันคือเก่า มันเหมือนเดิม เด้อพี่น้องเด้อ ยางตรงไหนบุกส่งหนังยางก็ได้ หาปลูกก่อนแล้ว เด้อพี่น้องเด้ออีดวนไปซื้อหนังยางก่อนเด้อ มา เขียวก่อน ความร้อนไม่เคยปราณีใคร มา ผัก ผักขันจอง ผักขันจองจอง กิน 10 บาท 10 บาท ไปก่อนพี่น้องเย คักๆแถวบ้านพี่น้องมันโดนไม้ฝนยังตกถึงไม้แถวนี้ทำไมมันแรงสักไป คน ผักจองผักกันจอง กันจองของแท้ เอออันนี้เป็นผักเหลืองเด้ออันนั้นเป็นผักกันจอง ทางบ้านพี่บ้านน้อง FC ทุกคนฝน ตกดึงไม้ทางปีใหม่ทำไมมันเหลงสักไป ร้อนจนออกไปไหนไม่ได้ มีเพื่อนก็ไปได้แต่ตอนเช้าเด้อ แป๊บเดียวก็มา วันนี้ตลาดจันทร์ทำผักไปขายตลาดจันทร์เด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ไปมาตลาดจันทร์ก็อุดหนุนยายดวนเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อ เป็น ผักบุ้งผักคันจองมะม่วง ฝรั่งกิมจู ถนนก็ร้อนร้อนหุย ยายดวนไม่ค่อยได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขอไปหลายๆเด้อมาร้อน ไปไหนทางนอกก็ไม่ไหวแดดร้อนโหดโพด มันจะได้ขาดไม่ได้ไป เล่นสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกพี่น้องแดดมันร้อน ผักจ้าผักว่ะผักใสผักใสว่ะ เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ดวนหมัดเสร็จแล้ว ผักบุ้งนา แต่งามๆ คักๆแล้วงามๆหมัดเสร็จแล้วผักบุ้ง ผักบุ้งนา ขายตลาดจันทร์ มายายดวนจะให้ดูเด้อขายฝรั่ง ไอติม เขาเรียกไอติมนะ เขาเรียกนู่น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  ฮะ เรียกไอติม นู่นน่ะนู่นน่ะนู่น มีฟักทอง มะม่วงเขียวเสวยจ้า ฝรั่งชินจูแก้วขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ยายดวน นำมาขายตลาดจันทร์จ้า ของเจ้าของเองเด้อจ้าเด้อ วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องขายของตลาดเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับยายดวน หาอยู่หากินเด้อจ้า สวัสดีจ้า ตาลตาลลอนตาลจ้าตลาดจันทร์ ลอนตาลเด้อเนี่ย ของหากินยาก ของสูงเลยนี่ ลอนตาล ลอนตาลบ้านนอกเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ขายไม่ค่อยดีเท่าไรดอกเหลือหลายดา ลอนตาลลอนตาล